อ่ะไปดูว่าชุดใหญ่วันนี้นะครับชนะ 3-0
อ่ะ
เราให้คะแนนกันอย่างไรบ้างแลกเปลี่ยนกันเช่นเคยนะครับคะแนนของเราไม่เท่ากับของท่านหรอกนะฮะท่านมองยังไงผมว่าไม่มีใครผิดใครถูกแต่ว่ามันไม่ต่างกันเท่าไหร่หรอกนะฮะผมก็เกรียนคีย์บอร์ดเหมือนกันโยก็เกรียนคีย์บอร์ดเหมือนกันเราก็โค้ดคีย์บอร์ดลายเส้นเหมือนกัน
ครับ ใช่ใช่ อืม <laughs> ก็เป็น 3-0 ที่อาจจะ
<laughs> อืม
ไม่ค่อยตื่นเต้นเท่าไหร่
ครับ
ไม่ใช่โหดไม่ค่อยดุเท่าไหร่นะครับก็
อืม
มันอาจจะเหมือนประมาณเกมของ เกาหลีกับไทย U23 พี่ปูที่
ครับ อ่า
อาจจะดูจืดชืดแล้วก็นานๆไทยโต้ไปทีอะไรเงี้ย
ครับ
มันจะคล้ายๆกัน
อืม
นะครับศิวรักษ์เทศสูงเนิน ไม่น่ามีอะไรให้ไปทำเลยพี่ปู
งานน้อยงานน้อยอ่าฮะ
งานน้อยแล้วก็ต้องบอกว่าคลีนชีทด้วยนะครับ
อืม อืมอืมอืม
ก็ผมว่าพอฟุตบอลชนะมันก็ถือว่าโอเคหมด
อืม ครับ
ผมให้ศิวรักษ์7สบายสบายไม่
<laughs> ไม่มีงาน
จะไปให้เขา6ก็เขาคลีนชีท
อ่า ถูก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 อ่าฮะอ่าฮะ
<laughs> ถูกไหม
ความชั่วไม่มีความดีไม่ปรากฏ
มัน ครับ
นะฮะอ่า
ก็เฉยๆสบายๆนะครับก็ถือว่าคลีนชีทเราดูกันที่สถิติพี่โบ
อืมครับ อืม ครับอ่าฮะ
ขณะที่แบ็กซ้ายธีราทรบุญมาทันวันนี้2แอสซิสต์
อืม
แต่ว่าอย่างที่บอกว่าธีราทรมันเหนื่อยที่เติมขึ้นไปแล้วโอ้โหผู้เล่นข้างหน้านี่เป็นผู้เล่นมันดิฟหมดเลย
<chuckles>
<laughs> มันหาผู้เล่นไทยแล้วแต่ว่าเขาแอสซิสต์ต้องยอมรับว่าธีราทร เขาโหดจริงเรื่องของแอสซิสต์
อ่า อ่าฮะ
โยนเข้าหัวสารัชอยู่เย็นน่ะ
อืม ครับ
สารัชตัวเล็กนิดเดียวหมกเข้า
อ่า
วันนี้ธีราทรโดดเด่นตรงนี้สมกับเป็นกัปตันทีมจริง
อ่า
เอาไป8แล้วกัน 2แอสซิสต์ของเขา
ครับ 2 แอสซิสต์นะฮะอ่ะคะแนนมันก็จะต่างกับชุดเล็กหน่อยนะเพราะว่ามันเป็นชัยชนะนะฮะจะชนะ
ครับ ใช่ครับ
แบบไหนแต่ว่า 3-0 นี่ก็ต้องให้เครดิตกันแล้วฮะอือ
ครับ ใช่ครับโอ้โหคุณเบบี้อะไรเนี่ยบอกให้ 7.5 น้อยไปธีราทรต้องเอาไป8เลย
เขาบอกไม่แต่มีอยู่คนนึงเขาบอกว่าให้ 6.5 ทั้งทีมเลยได้ไหม
ก็จริงๆแล้ว ให้ต่างกันหน่อยแล้วกันเอางี้ดีกว่านะ
จะได้ มีเรื่องให้คุยบ้างถ้าให้ 6.5 นี่เดี๋ยวต้องจบรายการนะครับ
เดี๋ยวมันเลิกเลยมันเลิกเลย
6.5 ทั้งทีมบายบายบายสวัสดีลาก่อน
ไม่เอา
ขอคุยหน่อยนะฮะ
ครับขณะที่แบ็คขวาวันนี้ทิศซองโด
อืม
ทิศซองโดดีขึ้น
ครับ
กับหลายๆเกมที่เขาได้รับโอกาสในยุคของมาโน่โพกิ้งเอางี้ดีกว่าแต่ว่าวันนี้
อืม ครับ
เจอทีมที่อ่อน
อืม
ก็ยังเล่นได้ไม่เข้าตาไม่ดุดันเท่าไหร่
อืม ครับ
แต่ว่าวันนี้ฟุตบอลชนะ ที่ซองโดไป7แล้วกัน
<laughs>
เท่าศิวรักษ์แล้วกัน
เอาให้ไปก่อนเดี๋ยวนัดต่อไปถ้าไม่ดีค่อยตัดนะ
ใช่ใช่ใช่
โอเค วันนี้ขอเป็นกำลังใจให้ก่อนมันเสียกำลังใจกันมาตั้งแต่ชุดเล็กแล้วนะฮะ
ใช่ใช่ ครับ ให้เขาไปเถอะ7 ที่ต้องโด
ขออวยหน่อยอวยหน่อยชุดใหญ่
ครับ
<laughs> อวยพยศหน่อย
คู่เซนเตอร์พรรษากับวีระเทพ
อืม ครับ
พรรษายิงได้
อืม
เป็นเซนเตอร์ที่ไม่ต้องทำงานแต่ว่าวันนี้ยิงได้
ครับ
เอาไป 7.5 แล้วกัน ถือว่าลูกยิงให้อีก 5ขณะที่วีระเทพอยู่ข้างหลังมัน
อืม โอเคนะฮะ อืม
เสียดายของไหมหน่อย แต่ว่าอยู่ข้างหลังมันก็งานสบายนะพี่ปูจับเซตจับจ่ายจับเซตจับจ่าย
<chuckles> สบายสบาย อา อืม
เอาไป7
อืมอือฮึอา
อยากให้เขาเล่นในตรงกลาง
ครับอือฮึ
นะครับ ขณะที่ตรงกลาง พิธิวัฒน์สุขจิตธรรมกุล
อืม
วันนี้เล่นครึ่งเดียวพี่ปู
อืมอืม
เสียดายเหมือนกันผมมองว่ามาโน่คงมองว่า
อืม
เขาไม่เท่าไหร่ละ
อืม
ใส่เกมลุกเข้ามาดีกว่า
เก็บไว้ใช้งานเก็บไว้ใช้งานเอาพลังเก็บพลังไว้อืม
ใช่ใช่ใช่ ใช่วันนี้45นาทีเขาเอาไป 6.5 นะครับ
ครับ
6.5 กับ ทิติพันธ์พ่วงจันทร์
อืม
เล่นเหมือนกันเลย
อือฮึ
ก็มัน ไม่ได้ไม่เสียเอาอย่างนี้ดีกว่าทั้งคู่นะครับ
ครับ อือฮึ
ก็ไป 6.5 ขณะที่สารัชอยู่เย็นวันนี้สารัชเล่นดีนะผมว่าทำประตูได้ด้วยแล้วก็
อืม อืม
เชื่อมเกมได้ดีด้วย
อืม
นานๆสารัชอยู่เย็นเอาให้ 7.5 แล้วกัน
อา
วันนี้ผมว่าเขาเล่นดีนะครับเป็นแกนผมว่าสารัชอยู่เย็นเนี่ยมาโน่ต้องชอบอะไรแน่เหมือนวีระเทพเนี่ย
อืม อืมอืมอืม
จะยุคไหนใครจะบอกว่าเล่นไม่ดีสารัชได้รับโอกาสลงตลอด
อา
แล้วสารัช ผมว่าเขาคิดมาตรฐานดี
อืมอือฮึ
นะครับ ขณะที่ตัวข้างบนหน่อยบดินทร์ผาลา
ครับ
บดินทร์ต้องเจอเกมระดับนี้บดินทร์ต้อง โหดกว่านี้
อืม
ต้องดุกว่านี้พี่ปู
ศักยภาพบดินทร์สูงมากโดยเฉพาะยิ่ง
ต้องฉายให้เยอะกว่านี้
โดยเฉพาะยิ่งการเจอกับทีมอย่างมัลดิฟส์ศรีลังกาเนี่ยทุกคนคาดหวังว่าฟุตบอลที่มีความเร็วทักษะยอดเยี่ยมอย่างบดินทร์เนี่ยมันจะต้องแหวกได้
ครับ โหด
โหดอาๆอือฮึ
ใช่ใช่ มันต้อง เลี้ยงมันต้องเลี้ยงกินตัวได้
อืม
แล้วเห็นได้ชัดๆแต่ว่า มันมีเห็นน้อย
<chuckles>
ผมให้เขา7แล้วกัน
อะฮะ
อ่ะเท่ากับปฐมพลเจริญรัตนาภิรมย์
อืม
มันไม่ฉูดฉาดอะ
ครับ
ฟุตบอลที่ซ้ายขวาเนี่ย หวังว่า 1-1 โชว์กระชากลากเลื้อย
อืม
เปิดเข้ามา assist สวยๆ
อืม
กลายเป็นพี่อุ้ม2 assist
อืมอืมอือฮึ
ขณะที่ธีรศิลป์แดงดา
ครับ
ก็1ประตูก็ยังรักษามาตรฐานของเขาได้แต่ว่า วันนี้มันอาจจะไม่ใช่วันของเขาหรือว่าฟุตบอลมาหาเขาน้อยไป
อืม อืมอืม
7.5 พี่ปู
ครับ อะฮะ
นะครับ ขณะที่ ตัวสำรองนะครับ เดี๋ยวนะวันนี้ ตัวสำรองตั้งแต่ครึ่งเวลาหลังนะครับวรชิตชวัฒน์แทนทิติพันธ์กับพิธิวัฒ
อืม ครับ
น์วรชิต ก็วันไหนเงียบเขาเงียบเนาะ
อืม โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าเขามีเวลาไม่เยอะมากเนี่ยดูเหมือนเขาปรับตัวช้าเหมือนกันนะ
ครับ ใช่ 45นาทีหลังกับชวัฒน์
วรชิต อืม
เล่น มันเลยทำให้บอลดูง่วงไปเลย
ครับ
เอาไป7แล้วกัน
ทั้งคู่เลยเหรอ
ทั้งคู่เลยแล้วกัน
อืม
เล่นเหมือนกันเลย
<chuckles>
สัสลักษณ์กับอดิศักดิ์ก็เล่นประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับ
อืม
ก็ไม่ค่อยโดดเด่นเท่าไหร่อ่ะ
คือฟุตบอลมันอาจจะสกอร์มันขาดไปแล้วด้วย
ครับ
นะฮะก็ไม่ได้เน้นก็เน้นครองบอลเน้นให้บอลกันง่ายๆ
เล่นเซฟตัวเอง
save ตัวเอง
ใช่ครับทั้งคู่ก็7เหมือนกันแล้วกันนะครับ
ครับ ประมาณนี้นะครับเพราะว่า มันเป็นเกมที่เราห่างจากเขาพอสมควรนะครับก็เหมือนซ้อมใหญ่แหละนะฮะ
ครับ
ถ้าชอบคอนเทนต์ของเรานะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับใน Facebook และกด Subscribe นะครับรวมถึงกดกระดิ่งด้วยนะครับเวลาที่เรามีคอนเทนต์ดีๆก็จะได้ร่วมติดตามกันสำหรับฟุตบอล108นะครับ